มาแล้วค่ะ วันนี้ มีนา จะมาโชว์อะไรคะ
เชีย
โชว์กินยา วันนี้พี่มีนาป่วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ <laughs> อาการเป็นยังไงบ้างคะ บอกแม่สิ
อัมวา
ฮะ
อัมวา
มีไข้ไหม
ดา
มีไข้
อักัวอาเจีย
มีไอไหมคะลูก
อาปวดอาบัว
มีเจ็บคอไหม
เจ
มี แล้วก็อะไรอีก
เจวันอาตัว
มีน้ำมูกไหม
อืม
มีน้ำมูกด้วยนะคะ
มีน้ำ ยามา
วันนี้คุณแม่ก็เลยให้กินยาสามตัวค่ะ
ไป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 
มีแก้ไข้
ไปไปไป
อ่ะพี่นาโชว์แก้ไข้สิ
ไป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 
อันไหนยาแก้ไข้ สีส้ม อ่า ตรงกลางจะเป็น
นิวมีทูบีทอไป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 
ยาละลายเสมหะนะคะ แล้วก็ยาแก้ไอเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นเมาส์สเปรย์แก้เจ็บคอ
ไป
เดี๋ยวพี่นาจะกินยาโชว์นะคะ
ก็ช่วย
พี่นาโชว์กินยาเลยลูก
อาชาจะสี
นะ มีสองสี อ่ะสีแรก
นี่เหมือน
กินสีอะไรคะ
เหมือนสีคิตตี้ที่เป็นเนลลี่
ค่ะ อ่ะโชว์เลย เออ เอาทีละอันสิลูก โอ้กินพร้อมกันเลยเหรอ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ หมดแล้วเห็นไหม อร่อยไหมลูก
อร่อยมันอันอันนี้
อันนี้จะเป็นเมาส์สเปรย์นะคะ
กินเอง
ตัวนี้จะแก้เจ็บคอ มันดีมากเลย คุณแม่เลือกเป็นรสสตรอเบอรี่ให้พี่นา มา
อ่า
อ่า หนึ่ง สอง สาม โอเค อร่อยไหม รสอะไรคะ
เอ๊ะ
รสอะไร ชุ่มคอเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวชม
เห็นไหมคะว่าการกินยาง่ายมากๆ
จะไป
อีกทั้งยังมีรสชาติอร่อยกันอีกด้วย อ่ะพี่นาบ๊ายบายก่อน
บายบาย
บ๊ายบาย เย้ ไหนดูดิ หันไปทางนู้นสิ หันหน้ามาดูกล้อง อุ้ย อุ้ย
เห็น
ไหนดูดิ
เนี่ยกดสิ ตด